สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ One Day with CEO ค่ะ วันนี้ค่ะแนนพาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่ใน location แบบนี้ค่ะ ตอนนี้แนนอยู่ที่วัดนะคะ แล้วก็แนนได้เดินไปสำรวจแล้วก็เดินไปทำบุญมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะแนนจะพาคุณผู้ชมไปพบกับบริษัททีเชมเบอร์จำกัดค่ะ ซึ่งผลิตและจัดจำหน่ายนะคะ ไตรจีวรรวมถึงชุดปฏิบัติธรรมค่ะ แล้วก็ยังมีรวมไปถึงสังฆทานนะคะ มีปลอกหมอนที่มีบทสวดมนต์อยู่บนหน้าปลอกหมอน เชื่อว่าหลายท่านคงจะเคยเห็นกัน ต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ครบครันค่ะสำหรับพุทธศาสนิกชนที่ต้องการจะทำบุญนะคะ แล้วก็ยิ่งกว่านั้นค่ะที่เราเลือกที่จะมาหาเขา ก็เพราะว่าเขามีกิมมิคมีแนวคิดที่ไม่เหมือนใคร คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะว่าถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ พุทธศาสนาแล้วเนี่ยจะต้องมีความระมัดระวังเรื่องทางวินัยของพระสงฆ์เป็นอย่างยิ่ง ที่นี่เขาสร้างความแปลกใหม่ให้กับวงการค่ะ ต้องบอกว่าเป็นวงการพุทธศาสนานะคะทำให้ เราที่เป็นฆราวาสที่เป็นผู้ที่อยากจะทำบุญเนี่ยได้มีทางเลือกใหม่ๆ เพิ่มมากขึ้น เอาละค่ะคุณผู้ชมเกริ่นกันแค่นี้ก่อนก็แล้วกันค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราก็จะได้พบกันแล้วล่ะค่ะสำหรับคุณธานีนะคะที่เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทค่ะ เขาจะมาเล่าถึงเรื่องราวทั้งหมดทั้งแนวความคิด แนะนำผลิตภัณฑ์รวมถึงพูดคุยเรื่อง marketing ให้เราได้ฟังกันค่ะ สำหรับช่วงนี้ค่ะเราไปพบกับสกู๊ปพิเศษที่แนนนำมาฝากกันก่อนค่ะ เป็นสกู๊ปที่พูดถึงความเป็นมาเบื้องต้นของทีแชมเบอร์รวมถึงเรื่องของศาสนาที่ปัจจุบันนั้นมีการเปลี่ยนไป บางเรื่องอยู่เหมือนกัน จะเป็นเรื่องอะไรนั้นติดตามได้จากสกู๊ปตัวนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับสำหรับธุรกิจที่ทางรายการเตรียมมานำเสนอในวันนี้ต้องบอกครับว่าเป็นสิ่งใกล้ตัวและอยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนาน เพราะหากเอ่ยถึงเทศกาลงานบุญต่างๆแล้วคงหนีไม่พ้นการเข้าวัดทำบุญอย่างแน่นอน ใช่แล้วล่ะ สิ่งที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นั่นก็คือธุรกิจเกี่ยวกับสังฆทานภายใต้ชื่อบริษัททีเชมเบอร์จำกัดซึ่งเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่อยู่ในเครือของสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนเพราะฉะนั้นเรื่องของคุณภาพไม่ต้องห่วงเลยแหละครับ รวมถึงความพิเศษของตัวผลิตภัณฑ์ของบริษัทเองนั้นยังเกิดขึ้นจากการนำนวัตกรรมและแนวคิดใหม่ๆเข้ามาผสมผสาน คุณผู้ชมอาจเกิดความสงสัยว่าธุรกิจการทำสังฆทานกับนวัตกรรมนั้นมาเกี่ยวข้องกันได้อย่างไร เพื่อให้คลายความสงสัยช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกับเจ้าของแนวคิดนี้กันครับ